โครงการความร่วมมือเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ Co-Funding สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสำนักงานวิจัยแห่งชาติได้มีความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนาอาชีวศึกษาภายใต้โครงการความร่วมมือเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ Co-Funding โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการนำสิ่งประดิษฐ์ของนักประดิษฐ์อาชีวศึกษาให้ขยายผลหรือพัฒนาต่อยอดไปสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงสังคม ชุมชน หรือเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ และสามารถตอบโจทย์ความต้องการของสาธารณะได้ตรงจุด การดำเนินโครงการความร่วมมือเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ Co-Funding เป็นความร่วมมือของสองหน่วยงานได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสำนักงานวิจัยแห่งชาติ โดยการจัดสรรทุนส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย เพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ หน่วยงานละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่ได้รับการจัดสรรทั้งหมด ซึ่งผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่เข้าร่วมโครงการเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในโครงการ Thailand New Gen Investor Award สองพันยี่สิบสอง ในการนี้วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้ส่งผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์และจัดแสดงในงานวันนักประดิษฐ์ Thailand New Gen Inventor Award สองพันยี่สิบสอง จำนวนหนึ่งผลงานได้แก่ ผลงานเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ ในการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์และจัดแสดงในงานวันนักประดิษฐ์ Thailand New Gen Inventor Award สองพันยี่สิบสอง ผลงานเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ จากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับรางวัลเหรียญทอง เป็นผลงานระดับอาชีวศึกษา กลุ่มสุขภาพและการแพทย์ จัดโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การได้รับรางวัลในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราผลงานเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ ได้ขอเข้าร่วมนำเสนอโครงการ เพื่อขอรับทุนอุดหนุนการทำกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย ภายใต้โครงการความร่วมมือเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ Co-Funding ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสนับสนุนผลงานสิ่งประดิษฐ์ให้มีศักยภาพ ให้สามารถขยายผลหรือพัฒนาต่อยอด สู่การใช้ประโยชน์ในเชิงสังคม ชุมชน หรือเศรษฐกิจ ในระดับพื้นที่ โดยเป็นการสนับสนุนงบประมาณให้กับผลงานที่ได้รับรางวัลการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในโครงการ Thailand New Gen Inventor Award สองพันยี่สิบสอง ระดับอาชีวศึกษา ทุนวิจัยพัฒนาต่อยอด สองแสน บาท และการนี้วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราผลงานเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ ได้ผ่านการพิจารณาตามข้อเสนอโครงการที่เสนอขอรับทุนกิจกรรมส่งเสริม และสนับสนุนการวิจัย ภายใต้โครงการความร่วมมือ เพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์ สู่การใช้ประโยชน์ Co-Funding ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับเงินจำนวน สองแสน บาท ทางคณะผู้วิจัยได้นำงบประมาณไปดำเนินโครงการตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาและออกแบบโครงสร้างของผลงานเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ ให้มีระบบการใช้งานให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งาน สอง การถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้งานของผลงานเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับให้กับชุมชน วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราร่วมมือกับโรงพยาบาลพุทธโสธรดำเนินการจัดอบรมโครงการสร้างองค์ความรู้ทางการอาชีวศึกษาเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ จัดอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีในวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์นี้ เพื่อให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้รับความรู้ ทักษะความสามารถ การใช้เทคโนโลยีเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมั่นใจ ครอบคลุมในกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง และให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สามารถถ่ายทอดความรู้ เผยแพร่ข้อมูลการใช้เทคโนโลยีเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ และพัฒนาด้านสาธารณสุขในชุมชน ให้มีการใช้เทคโนโลยีเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าป้องกันแผลกดทับ ภายใต้โครงการความร่วมมือ เพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์ สู่การใช้ประโยชน์ Co-Funding สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสำนักงานวิจัยแห่งชาติ